โดยในช่วงสายของวันนี้ ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และถวายไทยธรรมแบบออนไลน์ โดยได้ถ่ายทอดสดผ่านทางระบบZOOMและทางสถานี GBN มีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมประกอบกิจกรรม และร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากค่ะและในส่วนของพิธีกรรมในแต่ละวันนะคะ คณะเจ้าภาพและผู้มีบุญได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ โดยในวันนี้ค่ะ มีเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ นำกล่าวคำถวายข้าวสาร นำกล่าวคำถวายยารักษาโรค นำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำผ้าไตรไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปิติในบุญค่ะ ซึ่งหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ ท่านได้เคยให้โอวาทไว้ว่า ความดีคือสิ่งที่สร้างความสุข สร้างประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น สร้างประโยชน์ในโลกนี้ และทั้งประโยชน์ในโลกหน้า คนที่ทำความดีนอกจากจะเป็นผลดีกับตนเองแล้วยังเป็นผลดีต่อสังคมด้วย ถ้าทุกคนล้วนก่อแต่คุณงามความดี ไม่มีใครทำความชั่ว คนอื่นๆที่อยู่ร่วมกัน ก็ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องกลัวอันตรายจากคนรอบข้าง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข และเมื่อความดีให้ผล ย่อมให้ผลในทางที่ดี ทำให้มีความเจริญในหน้าที่การงาน การดำรงชีวิต การประกอบกิจการต่างๆมีความสุขกายสุขใจ นี้คือผลแห่งความดี เมื่อทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น เมื่อได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแล้ว สั่งสมอบรมคุณงามความดี ด้วยการให้ทาน เจริญภาวนาเอาไว้ย่อมจะดีกว่า เพื่อเป็นบุญติดตัวไปทุกภพทุกชาติค่ะ และในส่วนของผู้มีบุญนะคะที่รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญผ่านทางออนไลน์ Zoom ค่ะ ก็ต่างส่งใจมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติใจค่ะสำหรับการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ จะจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 11 นาฬิกาค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com ได้ทุกวันค่ะ และในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาถวาย สังฆทานออนไลน์ แต่ว่าได้มาที่บ้านแก้วเรือนทองคุณยายนะคะ มาออนไซต์เลยค่ะ ได้ถวายผ้าไตรไทยธรรมระเบียบดอกไม้ยารักษาโรคกับพระภิกษุสามเณร รู้สึกเป็นปลื้มมากเลยค่ะ ตอนนี้วัดของเราเปิดแล้วนะคะ ให้ทุกท่านได้มาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะ เชิญชวนทุกคนได้มาถวายณที่นี้นะคะ เพราะว่าการได้ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แล้วก็ถวายทุกๆบุญเนี่ยค่ะ กับพระภิกษุสามเณรที่วัดพระธรรมกาย เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นที่ที่มีพระเป็นพันรูปเลย มีสามเณรเกือบพันรูปนะคะ บุญนี้มากมายมหาศาลเลยที่ช่วยกันสืบทอดอายุพุทธศาสนาให้ยืนยาวตลอดไป แต่ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกอยู่ทั่วโลกนะคะ ก็สามารถถวายภัตตาหารออนไลน์ได้นะคะ กล่าวซูมที่นี่ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านได้ปลื้มปลื้มเอาบุญมาฝากทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะ